เฉียนหงจื่อฟังแผนของลี่ฉิงซานและถาม เจ้าจะไม่เดินเข้าไปในกับดักหรือ ฐานทัพใหญ่ของนิกายเมฆาพิรุณตั้งอยู่ในเมืองชิงเหอ พวกเขาจะไม่ไว้ชีวิตเจ้า และจะไม่ปล่อยเสี่ยวอันเช่นกัน เว้นเพียงเจ้าจะให้เสี่ยวอันเข้าสำนักศึกษาร้อยจอมยุทธด้วย นั่นคือสิ่งที่ข้าตั้งใจจะทำ นิกายเมฆาพิรุณอาจยิ่งใหญ่ แต่พวกเขาก็ไม่สามารถแตะต้องข้าโดยตรง เมื่อข้าอยู่ในสำนักศึกษาร้อยจอมยุทธ ลี่ฉิงซานลูบศีรษะเสี่ยวอัน ด้วยพรสวรรค์ของนาง การเข้าสู่สำนักศึกษาร้อยจอมยุทธไม่ใช่เรื่องยาก เฉียนหงจื่อกล่าว สำนักศึกษาร้อยจอมยุทธเป็นรากฐานของจักรวรรดิ มันเป็นสถานที่สุดท้ายที่นิกายจะเข้าไปยุ่ง สถานที่ที่อันตรายที่สุดอาจเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดเช่นกัน ยังมีเวลาอีกเล็กน้อยก่อนที่สำนักศึกษาร้อยจอมยุทธจะเปิดรับศิษย์ใหม่ เจ้าวางแผนที่จะทำสิ่งใด ปิดประตูบ่มเพาะอย่างสันโดษ ลี่ฉิงซานกล่าว เขาต้องใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เพื่อทะลวงขอบเขตที่สูงขึ้น ในโลกใบนี้ ความแข็งแกร่งคือโล่ป้องกันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด นั่นเป็นความคิดที่ฉลาด มีสถานที่พิเศษสำหรับการปิดประตูบ่มเพาะอย่างสันโดษอยู่บนภูเขา ตราบเท่าที่เจ้าไม่ลงจากภูเขา นิกายเมฆาพิรุณจะไม่สามารถทำสิ่งใดกับเจ้า นี่คืออีกเหตุผลหนึ่งที่ลี่ฉิงซานเลือกที่จะกลับมายังหน่วยผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีแห่งเมืองเจียเผิง โลกมนุษย์แตกต่างจากโลกของปีศาจ มันมีกฎระเบียบที่ซับซ้อนมากกว่า เมื่อสูญเสียการปกป้องจากปีศาจกิ้งกือ หน่วยผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีก็ปลอดภัยกว่าโลกใต้พิภพ ลี่ฉิงซานต้องหาสถานที่ปลอดภัย และหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับนิกายเมฆาพิรุณ ก่อนที่เขาจะมีพลังมากพอ เฉียนหงจื่อยิ้ม ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้า ตอนนี้ข้าเป็นผู้บัญชาการแล้ว เฉียนหงจื่อจัดแจงตัวเองเล็กน้อยที่หน้ากระจก ก่อนจะพาลี่ฉิงซานไปพบผู้บัญชาการหมาป่าทมิฬคนปัจจุบันของเมืองเจียเผิง โดยทิ้งเสี่ยวอันไว้ในบ้านพัก ลี่ฉิงซานรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของเฉียนหงจือไม่น้อยกว่าตัวเขาเอง นางไม่ทำตัวเย้ายวนอีกต่อไป เช่นเดียวกับนิสัยหยิ่งยโสที่นางเคยแสดงออก ราวกับนางก้าวขึ้นมาจากโคลนตมและกลายเป็นหญิงชั้นสูงที่สง่างาม มันอาจเกินจริง หากนางสามารถเปลี่ยนแปลงตัวตนที่อยู่ภายในได้อย่างสมบูรณ์ แต่อย่างน้อยที่สุด ความคิดชั่วร้ายของนางก็ถูกซ่อนไว้ลึกมากกว่าเดิม แน่นอนว่าลี่ฉิงซานรู้ว่า หญิงผู้นี้ไม่ใช่คนดี คนไม่ดีทั่วไปอาจกลับใจ และเข้าสู่เส้นทางของนักบุญ อาจมีเพียงคนฉลาดและโง่เขลาที่สุดเท่านั้นที่ยังดื้อรั้นอยู่บนเส้นทางของตนต่อไป คนธรรมดาอาจหลงเสน่ห์และถูกชักจูงให้หลงผิดจนกลายเป็นคนชั่ว อาจมีเพียงคนฉลาดและโง่เขลาที่สุดเท่านั้นที่จะยืนหยัดในสิ่งที่พวกเขาเชื่อ และยังคงอยู่บนเส้นทางของตน แม้เขาจะไม่ชอบหญิงผู้นี้ แต่เขาต้องยอมรับว่านางเป็นหนึ่งในคนที่ฉลาดที่สุด เมื่อคนเช่นนั้นเชื่อในบางสิ่ง มันเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะเปลี่ยนความคิด ตอนนี้เพิ่งรุ่งเช้า ผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีสองสามคนออกมาจากที่พักเพื่อไปทานอาหาร ลี่ฉิงซานคุ้นเคยกับคนส่วนใหญ่ แต่ยังมีบางส่วนที่เขาไม่รู้จัก เฉียนหงจือกล่าว หลังจากที่เจ้าจากไป เราเปิดรับสมัครผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีอีกครั้งเพื่อเติมเต็มช่องว่าง การแข่งขันรุนแรงมาก น่าเสียดายที่เจ้าไม่เห็นมันด้วยตัวเอง อรุณสวัสดิ์ ผู้บัญชาการคนใหม่ทักทายเฉียนหงจืออย่างกระตือรือร้น เมื่อพวกเขาเห็นลี่ฉิงซานที่อยู่ข้างๆนาง พวกเขาค่อนข้างประหลาดใจ ชายผู้นี้เป็นผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีด้วยงั้นหรือ เหตุใดพวกเขาไม่เคยเห็นคนผู้นี้มาก่อน และความสัมพันธ์ระหว่างเขากับนางคือสิ่งใด ในทางกลับกัน บางคนที่รู้จักลี่ฉิงซานมีปฏิกิริยาตอบสนองที่รุนแรงกว่ามาก ดวงตาของพวกเขาเบิกกว้าง ขณะที่ปากของพวกเขาอ้าค้าง ผู้บัญชาการสองคนของเมืองเจียเผิง และกลุ่มผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีชั้นยอดถูกกวาดล้างไปหมดแล้ว และทั้งหมดเกี่ยวข้องกับลี่ฉิงซาน อรุณสวัสดิ์ เฉียนหงจือตอบด้วยรอยยิ้ม นางทำตัวอ่อนโยนเหมือนพี่สาวคนโต ซึ่งทำให้ผู้คนประทับใจทันทีที่เห็น ลี่ฉิงซานรู้สึกว่า แม้เขาจะบอกคนเหล่านี้เกี่ยวกับความชั่วร้ายของเฉียนหงจือ พวกเขาก็จะไม่เชื่อ มันทำให้เขานึกถึงคำกล่าวหนึ่งที่ว่า คนที่ซ่อนความคิดชั่วร้ายได้ดี จะดูไม่เหมือนพวกเขากำลังซ่อนความคิด ในทางตรงข้าม พวกเขาจะดูอ่อนโยนและเปิดเผยมากกว่าคนทั่วไป เจ้าจือปอไม่สามารถเปรียบเทียบกับนางในด้านนี้ เมื่องูพิษซ่อนเขี้ยวพิษของมัน หรือแม้แต่ความจริงที่ว่ามันเป็นงูพิษ มันจะเป็นช่วงเวลาที่น่ากลัวที่สุด ผู้บัญชาการ เด็กคนนี้คือ เป็นเพียงเวลานี้ที่กลุ่มผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีสี่หรือห้าคนเดินเข้ามา พวกเขาแสดงออกด้วยความเป็นปรปักษ์ ผู้นำกลุ่มเป็นจอมยุทธขั้นห้าอายุประมาณสามสิบปี เขาดูน่ากลัวและน่าเกลียดมาก เขามองลี่ฉิงซานด้วยความอยากรู้อยากเห็น เฉียนหงจือกล่าว นี่คือรุ่นพี่ของพวกเจ้า เขาเป็นรุ่นพี่ของข้า เรามีผู้สูงอายุจำนวนมากรวมทั้งผู้หญิงและเด็ก ชายอัปลักษณ์และผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีคนอื่นๆ หัวเราะเสียงดัง เดิมทีลี่ฉิงซานคิดว่าพวกเขาพยายามต่อสู้ เพื่อให้ได้รับความโปรดปรานจากเฉียนหงจือ แต่เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วน เขาตระหนักว่า คนเหล่านี้อาจไม่พอใจเฉียนหงจือ ในฐานะผู้บัญชาการของพวกเขา ลี่ฉิงซานเดาถูก เพื่อเติมเต็มตำแหน่งผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีอย่างรวดเร็ว พวกเขาต้องลดมาตรฐานของกระบวนการคัดสรร พวกเขายอมรับคนทุกประเภท ดังนั้นมันจึงไม่สามารถหลีกเลี่ยงทั้งคนดีและไม่ดี ชายอัปลักษณ์ไม่ใช่ตัวตนที่รับมือได้ง่าย เขามาจากนิกายเล็กๆ และจัดตั้งกลุ่มของตนเพื่อสังหารจอมยุทธพลังปราณ พวกเขาไม่เคยแตะต้องคนธรรมดา ซึ่งเป็นเหตุผลที่ชื่อของพวกเขาไม่ได้อยู่ในบัญชีดำ เขาเป็นจอมยุทธขั้นห้าเช่นเดียวกับเฉียนหงจือ ด้วยส่วนตัวแล้ว เขาเชื่อว่าตนเองใช้เวลาและความพยายามไปมากกับการบ่มเพาะ เขายังได้รับการสนับสนุนจากรุ่นพี่รุ่นน้อง ดังนั้นเขาจะเต็มใจอยู่ใต้อำนาจของเฉียนหงจือได้อย่างไร นั่นเป็นต้นเหตุที่เขามักยั่วยุนางเสมอ เฉียนหงจือขมวดคิ้วเล็กน้อย นางดูน่าสงสารและเหมือนทำตัวไม่ถูก ผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีที่เดินผ่านไปมาล้วนแสดงความไม่พอใจ แต่พวกเขาไม่กล้าพูด ทุกคนต่างถอนหายใจอยู่ภายใน และคิดว่านางใจอ่อนเกินไป ลี่ฉิงซานชำเลืองมองเฉียนหงจือ ดูเหมือนเจ้ายังไม่สามารถเอาชนะใจทุกคนหลังจากรับสมาชิกใหม่ครั้งนี้ หากบางคนเก่งเกินไปในการอดทนต่อการยั่วยุ บางคนอาจรู้สึกว่าพวกเขาอ่อนแอ และเป็นเป้าหมายที่จัดการได้ง่าย ชายอัปลักษณ์ชี้ไปที่ลี่ฉิงซาน เจ้าหนู มาอยู่กับเรา เขาวางแผนที่จะรับผู้ใต้บังคับบัญชาทันทีที่เข้าร่วมหน่วยผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรี เขาต้องการดึงคนใหม่ทั้งหมดมาอยู่ข้างเขา อย่างไรก็ตาม แม้หญิงผู้นี้จะอ่อนแอ แต่นางรู้วิธีเอาชนะใจคน ดังนั้นผู้คนจำนวนมากจึงลงเอยด้วยการเกลียดเขา เขาพบว่าลี่ฉิงซานเป็นจอมยุทธขั้นสี่ตั้งแต่อายุยังน้อย ดังนั้นเขาจึงต้องการผูกมัดเด็กหนุ่ม ลี่ฉิงซานกล่าว ไปตายซะ พี่ใหญ่ เด็กคนนี้ไม่รู้ว่าสิ่งใดดีสำหรับตัวเอง รนหาที่ตาย ชายอัปลักษณ์อารมณ์เสีย เขาถ่มน้ำลายก่อนจะสบตากับลี่ฉิงซาน แต่ความโกรธที่พลุ่งพล่านอยู่ในใจของเขากลับสงบลงอย่างรวดเร็ว สายตาของลี่ฉิงซานไม่เหมือนกับกำลังมองสิ่งมีชีวิต นี่ทำให้เหงื่อเริ่มไหลออกมาด้วยเหตุผลบางอย่าง ผู้ใดจะรู้ว่า จอมยุทธที่ต่ำชั้นกว่าระดับหกจำนวนเท่าใดที่ลี่ฉิงซานสังหารไป ในสายตาของเขา คนเหล่านี้ไม่ต่างจากปศุสัตว์ หากเขาอยู่ในสถานที่ห่างไกล เขาจะไม่เสียเวลาพูดคุย แต่จะพยายามฆ่าพวกเขาทันที ไม่จำเป็นสำหรับเขาที่จะแสดงเจตนาสังหารออกมา กลิ่นอายนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งทำให้ศัตรูตกตะลึงและหวาดกลัวด้วยตัวมันเอง เฉียนหงจื่อเชี่ยวชาญมากในการสังเกตและอ่านใจผู้คน นางลอบสั่นสะท้านเล็กน้อย เขาน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ นางไม่รู้ว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา แต่นางต้องระวังตัวให้มากขึ้นในอนาคต นี่คือศักดิ์ศรีของพยัคฆ์ ด้วยสัญชาตญาณที่พัฒนาขึ้นหลังจากการปล้นฆ่ามานานหลายปี เขารู้สึกได้ว่า เด็กหนุ่มผู้นี้เป็นคนที่ไม่สามารถยั่วยุ เมื่อเห็นรุ่นพี่รุ่นน้องของเขายังแสดงอารมณ์ฉุนเฉียว บางคนกระทั่งถูกำปั้นและต้องการลงมือ เขาจึงคำราม พวกเจ้าทุกคน หุบปาก เขาถามอย่างระมัดระวัง ข้าขอทราบนามอันทรงเกียรติของท่านได้หรือไม่ ไปกันเถอะ ลี่ฉิงซานกล่าวกับเฉียนหงจือ ก่อนจะเดินจากไปทันทีราวกับอีกฝ่ายไร้ตัวตน ท่าทางของชายอัปลักษณ์เปลี่ยนไปสองสามครั้ง เมื่อลี่ฉิงซานเดินเข้ามาใกล้เขา เขาก็หลบออกไปทางด้านซ้ายและมองเฉียนหงจือกับลี่ฉิงซานเดินจากไป โดยที่เขาลอบกลืนน้ำลายอยู่อย่างเงียบๆ พี่ใหญ่ อย่ายั่วยุเขา คนผู้นี้อันตรายมาก ชายอัปลักษณ์มองไปที่แผ่นหลังของลี่ฉิงซาน หากเด็กหนุ่มเป็นผู้บัญชาการ เขาจะไม่พยายามท้าทายอำนาจของคนผู้นี้ เมื่อผู้บัญชาการหญิงมีผู้ช่วยเช่นเขา นางก็กลายเป็นคนที่รับมือได้ยากไปแล้ว ตัดภาพไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ในห้องโถงหลัก ฟางเอิ้นฉางจัดโต๊ะและเตรียมน้ำสำหรับฝนหมึก เขากำลังจะทำงาน เขายังเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นต่องานนี้ เมื่อเขาได้ยินเสียงฝีเท้า เขาก็เงยหน้าขึ้น โอ้ หงจือ เป็นเจ้า คนผู้นี้คือ นี่เป็นครั้งที่สองที่ลี่ฉิงฟานพบฟางเอิ้นฉาง ย้อนกลับไปที่หุบเขาแห่งความสงบ มันจะกลายเป็นการเข่นฆ่า หากไม่ใช่เพราะการไกล่เกลี่ยของฟางเอิ้นฉาง นี่ทำให้ลี่ฉิงซานมีความประทับใจที่ดีต่อเขาเล็กน้อย เฉียนหงจื่อแนะนำทั้งสองให้รู้จักกัน ลี่ฉิงซานป้องหมัดคืน ผู้ใต้บังคับบัญชา ลี่ฉิงซาน คารวะผู้บังคับบัญชา เจ้าคือลี่ฉิงซาน ฟางเอิ้นฉางมองพิจารณาเด็กหนุ่มตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ราวกับเขาไม่เชื่อว่า เด็กคนนี้คือเสือร้ายที่ฆ่าคนมานับไม่ถ้วน เขาอดไม่ได้ที่จะถามในสิ่งที่เขาสงสัย ที่ผ่านมาเจ้าไปอยู่ที่ใด ลี่ฉิงซานเตรียมข้อแก้ตัวไว้แล้ว ส่วนใหญ่เป็นเรื่องจริง แต่ก็มีบางส่วนที่โกหก เขายอมรับความจริงที่เจ้าจื่อป๋อวางแผนร้ายต่อเขา ซึ่งทำให้เขาต้องหนีไปอยู่ใต้ดินเพื่อเอาชีวิตรอด เขาปลุกปีศาจให้ตื่นขึ้น และทำให้กลุ่มของเจ้าจื่อป๋อถูกกวาดล้าง มีเพียงเขาที่สามารถหลบหนี นอกเหนือจากข้อเท็จจริงที่เขาเป็นปีศาจ เขาก็ไม่ได้โกหก เฉียนหงจือช่วยพูดในเวลาที่เหมาะสม ด้วยไหวพริบของนาง และความสนิทสนมระหว่างนางกับฟางเอิ้นฉาง นางจึงเข้าใจตัวตนของคนผู้นี้ และสามารถควบคุมความคิดของเขา ดังคาด ฟางเอิ้นฉางเดือดดาลต่อความอยุติธรรม ผู้ใดจะคิดว่า ผู้บัญชาการหมาป่าอินทรีจะร่วมมือกับอาชญากร เพื่อจัดการลูกน้องของตนเอง เขาสมควรตายจริงๆ แล้วผู้บัญชาการอีกคน เหล่าซีซาน ลี่ฉิงซานกล่าว ข้าแยกทางกับรองผู้บัญชาการหลังจากนั้น เขาอาจไม่เชื่อข้าและลงไปใต้ดินเช่นกัน แล้วเหตุใดเจ้าเพิ่งกลับมา เฉียนหงจือกล่าว นั่นเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้ เนื่องจากเด็กผู้หญิงที่อยู่ข้างกายเขา ลี่ฉิงซานทำให้นิกายเมคาพิรุณขุ่นเคือง มันทำให้รองผู้นำและยายทั้งสี่ของนิกายเมคาพิรุณเดินทางมายังเมืองเจียเผิงด้วยตนเอง หากข้าติดต่อเขาไม่ทันเพื่อบอกให้เขาหนี เขาคงตายไปแล้ว ฟางเอิ้นฉางทุบโต๊ะ พวกมันกล้าดีอย่างไร ลี่ฉิงซานกล่าว ข้ารู้ว่านิกายเมคาพิรุณทรงพลังมาก ข้ากลับมาครั้งนี้ เพราะข้าต้องการปิดประตูบ่มเพาะอย่างเงียบสงบอยู่บนภูเขาสักระยะ นอกจากนั้น ข้ายังต้องขอบคุณท่านเจ้าเมืองโจ เขารับปากว่าจะแนะนำข้ากับสำนักศึกษาร้อยจอมยุทธ ตราบเท่าที่ข้าไปที่นั่น แม้แต่นิกายเมคาพิรุณก็ต้องคิดให้รอบคอบ หากต้องการแตะต้องข้า ฟางเอิ้นฉางตบไหล่ลี่ฉิงซาน อย่ากังวล ตราบเท่าที่เจ้ายังอยู่บนภูเขาลูกนี้ ไม่มีผู้ใดกล้าแตะต้องเจ้า เมื่อเจ้าไปถึงสำนักศึกษาร้อยจอมยุทธ มันยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่นิกายเหล่านี้จะทำตามใจตัวเอง หน่วยผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีไม่ใช่สถานที่ที่พวกเขาสามารถเดินเล่นไปทั่ว เขาจริงใจมากจนทำให้ลี่ฉิงซานรู้สึกค่อนข้างลำบากใจที่ต้องโกหก ในตอนท้าย ลี่ฉิงซานยังส่งมอบศีรษะของนักพรตผีดิบ เพื่อจบภารกิจและรับแต้มผลงานมากกว่าหนึ่งหมื่นแต้ม เม็ดยารวบรวมพลังปราณ หรือหินวิญญาณที่สามารถแลกเปลี่ยนด้วยแต้มผลงาน ไม่ได้อยู่ในความสนใจของลี่ฉิงซานอีกต่อไป อย่างไรก็ตาม การใช้สถานที่เพื่อปิดประตูบ่มเพาะยังมีค่าใช้จ่าย และมันก็ไม่ถูก หนึ่งวันมีราคาถึงห้าสิบแต้มผลงาน เฉียนหงจื่อนำลี่ฉิงซานไปยังสถานที่สำหรับการปิดประตูบ่มเพาะ ซึ่งเป็นถ้ำหินขนาดใหญ่บนภูเขา ลี่ฉิงซานสัมผัสได้ถึงปราณจิตวิญญาณธรรมชาติที่หนาแน่นกว่าภายนอก ดังคาด มันเป็นค่ายกลบางอย่าง เฉียนหงจื่อกล่าว นี่คือค่ายกลรวบรวมพลังปราณ แต่การเปิดใช้งานต้องพึ่งพาหินวิญญาณ ลี่ฉิงซานมองค่ายกลและพยักหน้าด้วยความชื่นชม เฉียนหงจื่อวางมือของนางบนแผ่นหินทรงกลมบนผนัง ด้วยการใช้พลังปราณหมุนมันอย่างนุ่มนวล หินก้อนใหญ่ก็เลื่อนลงมาและส่งเสียงดัง เมื่อประตูหินปิดลงแล้ว เจ้าจะเปิดมันได้จากภายในเท่านั้น หากเจ้าต้องการเปิดจากภายนอก เจ้าต้องใช้ความพยายามอย่างมาก ข้าคิดว่ากระทั่งผู้นำนิกายเมฆาพิรุณก็ยังไม่กล้าพอที่จะทำเช่นนั้น ลี่ฉิงซานพยักหน้า ผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีจะไม่ยอมให้เกิดเรื่องเช่นนั้น เขาหยิบเม็ดยาออกมาจากกระเป๋าร้อยสมบัติและส่งให้เฉียนหงจือ หากมีบางสิ่งเกิดขึ้นด้านนอก ขณะที่ข้าอยู่ภายใน ข้าต้องรบกวนเจ้าจัดการด้วย หากมีอันตรายใดๆ ข้ารบกวนเจ้าช่วยแจ้งเตือนข้าด้วย แม้คำโกหกเหล่านั้นจะเพียงพอที่จะหลอกฟางเอิ้นฉาง แต่ฟางเอิ้นฉางไม่ใช่ผู้ตัดสินคดีเกี่ยวกับการเสียชีวิตของสองผู้บัญชาการ และกลุ่มผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีชั้นยอด เขาต้องรายงานเรื่องนี้ต่อคนระดับสูง แม้เฉียนหงจือจะวิเคราะห์ว่ามันจะไม่มีปัญหา แต่เขาก็ต้องระวังตัวเอาไว้ เม็ดยาทะเลปราณ ดวงตาของเฉียนหงจือส่องประกายสว่างไสว เม็ดยาทะเลปราณเป็นยาสำคัญสำหรับจอมยุทธที่ต้องการทะลวงเข้าสู่ขั้นหก มันจะช่วยพวกเขาควบแน่นทะเลปราณขึ้นในร่างกาย มันล้ำค่ามากจริงๆ อย่างไรก็ตาม ลี่ฉิงซานได้รับกระเป๋าร้อยสมบัติจำนวนมากและครอบครองสมบัติมากมาย มันไม่สำคัญสำหรับเขา หากเขาจะใช้หนึ่งในนั้น แม้ข้าจะเตรียมตัวไว้แล้ว แต่ด้วยยาเม็ดนี้ มันจะเพิ่มโอกาสให้ข้าอีกสามสิบส่วน เฉียนหงจื่อยอมรับยา แต่นางไม่ได้กล่าวคำขอบคุณใดๆ นี่คือความสัมพันธ์ของพวกเขา มันชัดเจนโดยที่ทั้งคู่ไม่ต้องกล่าวสิ่งใด และไม่ติดหนี้ซึ่งกันและกัน พวกเขาต่างใช้ประโยชน์จากกันและกันโดยไม่ต้องพยายามซ่อนความตั้งใจ ไม่มีปฏิสัมพันธ์ที่ไร้ความหมาย พวกเขาไม่จำเป็นต้องพูดมากในเรื่องนี้ ประตูหินปิดลงอย่างช้าๆ ทำให้ถ้ำจมสู่ความมืด เฉียนหงจื่อผ่อนคลายมาก ในพื้นที่ที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอก สีหน้าและท่าทางของนางเปลี่ยนไปอีกครั้ง ความอ่อนโยนและความใจดีของนางหายไป ขณะที่มันถูกแทนที่ด้วยความเย็นชา นางดูเหมือนงูที่กำลังจะกินคน นางเม้มริมฝีปากและเผยรอยยิ้ม ตอนนี้ข้าสามารถใช้ตัวช่วยที่ข้าเก็บไว้แล้ว ชายอัปลักษณ์และสหายของเขาคือยาเสริมประสิทธิภาพที่นางเตรียมไว้สำหรับการก้าวเข้าสู่ขั้นหก ลี่ฉิงซานขมวดคิ้ว เขาหมุนกลไกและทำให้ประตูหินเปิดออกอีกครั้ง แสงแดดตกกระทบลงบนใบหน้าของนาง มันเหมือนเวทมนต์ ไม่ว่าแสงจะส่องไปถึงส่วนใด สีหน้าของนางจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย ในที่สุด แสงกลืนกินนางเข้าไปทั้งหมด นางกู้คืนภาพลักษณ์ของนางในฐานะพี่สาวคนโตที่อ่อนโยนและใจดีเรียบร้อยแล้ว ลี่ฉิงซานรู้สึกว่าเมื่อเทียบกันแล้ว นางเหมือนปีศาจยิ่งกว่าเขา แสงสร้างเงาทอดตัวยาวเข้ามาในถ้ำ ลี่ฉิงซานมองไปที่เจ้าของเงา เตียวเฟย เตียวเฟยลังเลใจเล็กน้อยก่อนกล่าว ข้าได้ยินว่าเจ้ากลับมาแล้ว การบ่มเพาะของเขามาถึงขั้นสี่แล้ว แม้ความก้าวหน้าของเขาจะไม่รวดเร็วเท่าลี่ฉิงซานหรือเฉียนหงจือ แต่หลังจากเขากลายเป็นผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรี เขาก็ไม่ได้ใช้เวลาอย่างสูญเปล่า คนสามคนที่ก้าวเข้าสู่กองกำลังผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีพร้อมกันมารวมตัวกันอีกครั้ง